นี่ สิขี่เรือ <laughs> นี่ เออ เป็นได อ๋อ ตั๋วผู้เฒ่าลงน้ำกันนะ มาพี่น้อง เบิดเวียกเฮ็ด ตั๋วผู้เฒ่าลงน้ำกันนะ ไป พ่อ อัน ว่าอยากเฮ็ดเรือนี่นะ เฮ็ดยากบ่
เออ มันบ่เฮ็ดยากดอกเรือ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อ
เออ
เออ เดี๋ยวสิถามเบิ่ง มื้อนี้เด้อ เฮ็ดได้มื้อนี้
เออ เฮ็ดได้มื้อนี้ละ
เดี๋ยวไปลุ้นพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ด หาอันอุปกรณ์ได้เชือกแล้วพี่น้อง เบิ่งโครงการเฮ็ดอิหยังก่อ เฮ็ดหยังก่อ
เรือ
เออ เฮ็ดเรือครับ เฮ็ดเรือ คนมักเรือ นี่ครับ
<laughs>
นะครับ โครงการนางพวดนะ กะละมัง เบิ่งโครงแพครับ วันมันเตียงนั่ง วันแคร่นั่งเล่น มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ วันสิลอยได้นี่
เต็มร้อยเลย เต็มร้อยเลย
เต็มร้อย เออ <laughs> มาลุ้นกันอีกเทื่อครับ ว่าสิลอยได้หรือบ่ลอย เอา เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเอาเรือลงน้ำแล้วนี่ เอานี่ เรือสำเภา
เรือสำเภา เออ เรือ
100% บ่เนี่ย
<laughs> เต็มร้อยเลย เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยนะท่านพี่น้อง เอา มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาละครับท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกันครับ นี่ มันสิขี่เรือ <laughs> นี่ เออ เป็นได ได้ละบัด มันคือบ่ไปล่ะ ไปแล้วพี่น้อง เรือนั่นกะละมังกับไม้ไผ่ เอาลองเบิ่ง นี่ <laughs> น้ำเต็มกะละมัง <laughs> 100% ครับน้อง 100% โอ้ ไม้พายบ่เนี่ย
<laughs> ไม้พายก็เหียนโพด